ว่าวเหลิงลม เมื่อต้นภัทรกัปนี้ สัตว์นาคนทั้งหลายต่างก็ตั้งพวกของตนให้เป็นหัวหน้า ปกครองพรรคพวกให้ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขดุจเดียวกับมนุษย์ พวกปลาได้ตั้งปลาอานนท์เป็นหัวหน้า นกได้ตั้งหงส์เป็นหัวหน้า ส่วนสัตว์สี่เท้าได้ตั้งราชสีห์เป็นหัวหน้า ครั้งหนึ่ง พญาหงส์ซึ่งเป็นหัวหน้าของบรรดานกทั้งหลาย มีความประสงค์จะแต่งงานลูกสาวผู้เลอโฉมของตน จึงให้ประชุมบรรดานกทั้งหลาย ณ พื้นศิลาใหญ่แห่งหนึ่งแล้วให้ลูกสาวเลือกคู่เอาเองสุดแต่ใจชอบ ลูกสาวแสนสวยของพญาหงส์ได้เดินชะแง้แลมองนกหนุ่มซึ่งจับกลุ่มสู่คอสลอนอยู่ ณ ที่นั้นกลับไปกลับมาหลายรอบ ในที่สุดก็ได้พบนกยูงใหญ่ตัวหนึ่ง เห็นมีรูปร่างท่าทางองอาจผึ่งผามิหนำซ้ำยังมีสร้อยคอสีเหมือนแก้วมณีเป็นสุดสะดุดตายิ่งนัก เลยเกิดความชอบใจจึงกลับไปบอกพ่อแม่ของนางทันที พ่อตกลงยกให้นกยูงผู้โชคดี พญาหงส์บอกลูกสาวอย่างพอใจ พลางหันมาประกาศแก่พวกนกทั้งหลายต่อไป นี่พวกท่านทั้งหลาย เป็นอันว่าผู้ที่จะได้แต่งงานกับลูกสาวเราคือนกยูงผู้มีสร้อยคอสายนั่นแหละ แหมท่านช่างมีบุญวาสนาสูงส่งเหลือเกิน พวกนกพากันรุมเร้าเข้ามาแสดงความยินดี และยกยอปอปั้นนกยูงเป็นการใหญ่ ท่านได้ลูกเขยพญาหงส์เพราะบุญวาสนาของท่านแท้ๆ ใช่สิ ใครเล่าจะวาสนาดีเท่าท่าน นกอีกพวกหนึ่งสนับสนุนขึ้นบ้าง ข้าอิจฉาท่านจริงๆ พลับพลาสิ และขณะที่เสียงยกยอปอปั้นกำลังสนั่นอึงอนไปทั่วบริเวณนั้นเอง เจ้านกยูงผู้โชคดีซึ่งหัวใจพองโตจนคับอกอยู่แล้ว ก็เริ่มออกลวดลาย มันถลาออกมายืนกลางที่ประชุม ยกปีกหางขึ้นรำแพนกรีดกรายไปมาพร้อมกับส่งเสียงออกมาทันทีว่า ข้ามิใช่จะมีบุญวาสนาอย่างเดียวหรอกเว้ย พรรคพวก ปีกหางของข้าก็ยังสวยสะดุดตาหาใครทาบมิได้ด้วย นี่ดูสิ ดูให้เต็มตาเดี๋ยวจะหาว่าคุย พวกแกสวยไม่ได้ ขี้เถ้ารุ่งร่วงของข้าหรอก มันฝอยฟุ้งพลางหัวเราะเยาะเย้ยพวกนกทั้งมวลต่อไปอีกยกใหญ่ ท่านพญาหงส์นกยูงอายุมากตัวหนึ่งขยับไปพูดกับพญาหงส์เพราะรู้สึกหมั่นไส้เต็มทน นกสามหาว คุยโวอย่างนี้หรือที่ท่านจะ รับเป็นลูกเขยแหมบอกตรงๆ ข้าเสียดายลูกสาวของท่านจังเลย จริงอย่างว่านั่นแหละพี่ เมียพญาหงส์สนับสนุน เพราะทนหมั่นไส้ต่อไปไม่ไหวเหมือนกัน ข้าเองก็เสียดายอย่างที่สุด ที่ลูกสาวเราจะ ได้ผัวชั้นต่ำๆพักนี้ ฝ่ายพญาหงส์ซึ่งรู้สึกไม่พอใจในกิริยาท่าทาง ของว่าที่ลูกเขยตั้งแต่แรกแล้วเมื่อได้ยิน เสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังนั้นก็เพียง ก็ยิ่งเพิ่มความไม่พอใจ หนักขึ้นในที่สุดก็ตัดสินใจร้องประกาศออกมาทันทีว่า นี่พวกท่านทั้งหลายจงเงียบเสียงฟัง เราสักครู่ ที่เราประกาศยกลูกสาว เราให้นกยูงเมื่อคืนนี้ เมื่อกี้นี้นั่นนะ ขอยกเลิก อ้าว ทำไม อย่างนี้ อย่างนั้นล่ะ ท่านพญาหงส์นกยูงหุบปีกหางร้องถามลั่นขึ้นด้วยความแปลกใจ เป็นดักนา ท่านประกาศยกให้ข้าแล้วแต่มาบอกเลิก เอาง่ายๆอย่างนี้จะใช้ได้หรือ จะใช่หรือไม่ เราไม่เข้าใจพญาหงส์ตอบเสียงหนักแน่น ท่านมีความประพฤติไม่เหมาะสมกับลูกสาวเราเราไม่สิทธิ์ที่จะบอกเลิกได้ ไม่เหมาะสมยังไงท่านพญาหงส์ นกยูงจอมสามหาวถามต่อไปอย่าง ไม่ลดละ ท่านวางกล้ามสามหาวคุยโวฮึกเหิม อย่างกับว่าวเหลิงลมเช่นนี้เราถือว่าประพฤติไม่เหมาะสมกับลูกสาวเราอย่างยิ่ง พญาหงส์หยุดเว้นระยะหนึ่งพลางหันมา ทางพวกนกทั้งหลายหรือว่ายังไงพวกเรา ลองออกเสียงสิ ท่านพญาหงส์พูดถูกต้องแล้ว พวกเราเห็นด้วยเสียงสนับสนุนจนพวกนกดังกึกก้อง เจ้านกยูงหัน หน้าหน้าด้าน ฟ้อยเก่ง โอ้อวดอย่างนี้ ควรจะตะเพิดไปให้พ้นๆดีกว่า ว่าแล้วพวกนกทั้งหลายก็ฮือฮากันรุมจิก รุมถึงกัน กับนกยูงเป็นพันละวัน นกยูงจอมโวตกใจวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนแต่สุดท้ายก็ไปไม่รอด ถูกจิก เสียจนหน้าตาเวอะหวะ และถูกทิ้งเสียจนปีกขนสวยๆหลุดขาดวิ่นหมด มันนอนกลิ้งอยู่กับ พื้นอาการปางตาย เมื่อจัดการกับนกจอมโวแล้ว พวกมันก็หันมา สนับสนุนให้พญาหงส์ยกลูกสาวให้กับหงส์ทอง ซึ่งเป็นหลานของพญาหงส์เอง และพวกมันก็ ว่าเหมาะสมที่สุดยิ่งกว่านกอื่นใดในที่นั้น และแล้วก็แยกย้ายกลับ คืนสู่รวงรังของมัน คงปล่อยให้ นกยูงผู้น่าสงสารนอนกลิ้งอยู่ณที่นั้นต่อไปตามลำพัง คติจากเรื่องนี้กระทำตนเป็นว่าวเหลิงลม พอถูกยกยอปอปั้นเข้าหน่อย ชักวาดลวดลาย ผลสุดท้ายก็ต้องเจ็บ ช้ำระกำทรวง อย่างนกยูงนั่นแล